นี่ชื่อน้องอะไร ชื่อน้องอะไรคะคนเนี้ย ชื่อน้องอะไรคะไหนแม่ดูสิ อุ้ย <laughs> ไปกินเลยลูกไปโอ้ย กินดีๆกินเลยค่ะลูก กินข้าวเก่งป้าเตี้ยบอกอ่ะ หนูกินข้าวเก่ง น้องแต้มสี <laughs> น้องแต้มสีคนเนี้ย ชื่ออะไรกันบ้างนะลูกอ่ะแต้มสี แต้มบุญเนาะ นนไอ้บางแก้วมันกำลังจะคว่ำอ่างคว่ำถ้วย อ่ะเอาอ่ะแต้มสีเอานี่ อ่ะเฉาก๊วยเฉาก๊วยไปไหนลูก เฉาก๊วยไม่มาละคะ ก๊วยเอ้ย ก๊วยไหนอ่ะ ก๊วยอยู่ไหนอ่ะ ก๊วยเอ้ยไหนก๊วย ก๊วยมานี่มา
กรงเล็บปะมี่
อ่ะก๊วยมานี่อ่ะก๊วยกินข้างล่างก็ได้อ่ะ ก๊วย ก๊วยมา ก๊วยอ่ะ ไอ้ก๊วยขี้กลัว เฉาก๊วย ตาอีมาหาแม่มา ก๊วย กินป่ะเนี่ย กลัวไอ้เขากลัวกลัวคน ก๊วยมา เร็ว อ่ะ กินไหมหิวสิ แต้มเอ้ย แต้มเอ้ย รู้จักแม่หน่องเปล่าหิวหิว <laughs> หิว หิวแต่ก็ทำซ่า เมื่อวานแม่มามันไม่ให้จับครับ แม่เล่นกับไอ้เจ้าโมอ่ะ เล่นกับไอ้บางแก้วอ่ะมันได้กลิ่นอ่ะมันแฟ่ มุดเข้าไปในกรงเลย หิวนะแต่ไม่ยอมออกมาเหมือนไอ้นุ่นเลย นิสัยเหมือนไอ้นุ่นเป๊ะ น่าจะรุ่นเดียวกับไอ้โบเนี่ยมันกินเก่ง บอกมันกินอย่างเก่งอ่ะกินอาหารเม็ดอ่ะกินข้าวอิ่มแล้วมาเล่นกันลูกมา ข้าวอิ่มแล้ว <laughs> นั่งมาใหม่ค่ะ นะ หน้าตาเลอะเทอะเลยน้องกระแต้มอ่ะ จับอาบน้ำดีมั้งเนี่ย <laughs> จับลูกบ้านเราอาบไม่ได้จับไอ้พวกนี้อาบดีมั้ง กระแต้มบ๊ายบายก่อนลูก นี่หนูเป็นแผลหรืออะไรคะลูก มึงมาเจอแมวบ้านเขานี่แหละ ฮะเป็นแผลหรือเปล่าลูกโอ้ตัวร้อนเลยวิ่งกันตัวร้อนเลยต้องเข้ากรงอะมั้งลูก ไหว <laughs> กระแต้มไปแล้วค่ะไม่ต้องไปแล้วนะคะ นะไปแล้วนะคะบ๊ายบาย บ๊ายบาย FC ก่อน บ๊ายบาย FC ก่อน บ๊ายบาย FC ก่อนค่ะ มอมนั่นก็หมาเลยวะ <laughs>